มาครับ รถเข้าใหม่ สายไมล์น้อยต้องจัด คันนี้นะครับ เป็น Harley Davidson Sport Glide รถปี ยี่สิบสอง เครื่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ มือเดียวออกห้าง ไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชน สีเดิมทั้งคันนะครับ เริ่มดีกว่าครับ ชิวหน้านะครับ พร้อมตัว Club Style ตัวนี้หล่อๆเลยนะครับ เปลี่ยนยกชุดมาเลยนะครับ Crash Bar นะครับ ครับผม แข็งคงแข็งเครื่องสวย สายหัวเทียน Screaming Eagle นะครับ ครับผม มาพร้อมกับกระเป๋านะครับ ของสไตล์ของขับไอ Sport Glide อยู่แล้วนะครับ ครับผม คันนี้เป็นท่อ Vance and Hines นะครับสองออกหนึ่งนะครับ ชุด full เลย ไอ้โทษนะครับ ชุดท่อมาครบเลยนะครับ ครับผม อ่ะ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันดีกว่า มาพร้อมลำโพง JBL นะครับ ต่อลำโพงได้เลยนะครับ คันนี้เลขไมล์ไม่เยอะ เลขไมล์อยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบสาม โลไมล์แท้ ฟังเสียงยนต์กันดูครับ เนียนๆเลยครับคันนี้ ครับ รถคันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอในราคานะครับ ฟังกันดีๆนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ สอบถามกันรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับ ไอ บี กันเข้ามา TD Probike รับซื้อขายบิ๊กไบค์ทั่วประเทศ ให้ราคาที่คุณพอใจ เช็คกันเข้ามาผมบอกเลยครับ Harley Davidson บี เอ็ม Triumph ผมไม่เป็นสองรองใคร ขอบคุณครับ